สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเย็นพี่น้อง บรรยากาศดีแฮง ดีเพราะว่าอย่างหนาวแหม ยุบยุบบรรยากาศก็หนาว เลิศ มันเลิศดีดูบรรยากาศงานวันนี้สิคะทุกคน ยุบยุบก็หนาวข่อย เป็นอัน ทุกคนก็หนาวเด้เพราะว่าบรรยากาศแบบ Big Mountain เลยก็ก็บ่เคยมาดอก แต่ว่าคิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ แบบเดินกว้างหน้าเวทีแบบชมฟรีแหม แล้วทีนี้บรรยากาศเย็น
ทดสอบ Test one two.
เย็น บรรยากาศเย็นดีแฮงพี่น้องชื่นชอบ บรรยากาศอย่างนี้ที่ฉันต้องการหน้างานพี่น้องเขามาปูสาดปูเสื่ออะไรเนี่ยแต่ว่ามีเจ้าภาพเป็นโต๊ะจีนตรงกลางนะคะแต่ว่าเพิ่นจงทั้งหน้าไว้ให้อันพี่น้องปูสาดเบิ่งอยู่ นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม มาเป็นงานบรรยากาศอยู่บ้านนอกเขาแต่ว่าแต่ว่าชมฟรีนะคะทุกคนชมฟรี
ขออนุญาตทดสอบไมค์ค่ะ
ชมฟรีนะคะ
เช็ค one two
มาเด้อพี่น้องปองไปสุขสุขคนมารับใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่นี่
ทดสอบ เช็ค
เขาใหญ่พี่น้องตีเขาและข้างหน้าน่ะเป็นเขานะ เราเราถูกล้อมรอบด้วย ภูเขานะคะ ทุกคนโอ้ย สอดแจงเด้อสอดแจงเด้อ ชมฟรีสอดแจงเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง แต่เลิศอยู่ดิ พี่น้องไม่กำลังใจบ่ไกลจากกรุงเทพด้วยพี่น้อง ไม่ไกลจากกทมเลยนะคะ ไม่กำลังใจกำลังใจเกินร้อยแค่กี่หาแนวกินก่อนร้านค้าร้านขายกับบักหลายพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่มิตรร้านค้าร้านค้าหลายแห้ง หลายอีหลีเดินกับกว้างแบบโอ้ย เลิศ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 มันเลิศมันเลิศ